ก่อนที่พ่อผมจะไปสบายเนี่ย ผมก็วันที่สิบเอ็ด มิยอเนี่ยก็คือท่านได้ป่วยแล้วเข้าโรงพยาบาล ผมก็มีความมั่นใจกับตัวเองแล้วตั้งสัจจะบารมีกับตัวเองว่า ถ้าเมื่อไหร่ท่านยังไม่สิ้นบุญ ผมก็จะปล่อย ในสิ่งที่ผมมีไม่ว่าจะหนวดเขาก็แล้วแต่ ซึ่งท่านดีขึ้นไม่ว่าเราจะทำเรื่องของแซกีเพื่อหาพื้นที่ในในการ ฝังฝังร่างของท่าน ไม่หาเจ็ดปี แต่สิ่งที่พิธีกรรมเหล่านั้นเนี่ยถามว่ามันเกิดจากความความความคิดไหม ซึ่งความคิดเนี่ยอาจจะเป็นในสิ่งที่ได้รับจากคนอื่นมาก่อน แต่พอเราได้ทำพิธีกรรมตรงนั้นปุ๊บเนี่ยมันเป็นความรู้สึกจริงๆ เพราะความรู้สึกตรงนั้นเนี่ยมันเกิดจาก สิ่งที่เราเห็นจริงๆสัมภเวสีที่ก่อนหน้านั้นเปิดหน้าดิน ก็จะมีพวกแมลงวันหัวเขียวเป็นพันๆหมื่นๆตัว แต่ว่าหลังจากนั้นพอเจ็ดปีปุ๊บพื้นที่เหล่านั้น ไม่เห็นเลย เป็นเวลาเดียวกันช่วงเวลาเดียวกันสถานที่เดียวกัน ซึ่งมันมีความแตกต่าง ซึ่งบางอย่างเนี่ย ธรรมชาติเป็นสิ่งที่เร้นลับ แม้แต่ผมพูดเนี่ยขนผมลุกทั่วร่างกาย มันเป็นความรู้สึก มันไม่ได้เป็นความนึกคิดปรุงแต่ง เพราะนั้นจากตรงนั้นมาปุ๊บเราก็คิดว่าสิ่งที่เกิดเรามีอะไรที่ ดีที่สุดสำหรับตอนนี้ที่ท่านอยู่ เราควรจะทำในจุดนั้นให้เต็มที่ เพราะนั้นจากนั้นปุ๊บเนี่ยผมก็ดำเนินชีวิตแบบคนปกติโดยที่ตั้งสัจจวาจา ว่าถ้าเกิดท่านไม่สิ้นบุญ ถ้าท่านจะแปดปีสิบปี ผมก็จะไม่ไม่โกนไม่ไม่ตัด แล้วถ้าเกิดท่าน เอ่อไปสบาย ผมก็จะมีการเอ่อโกนโกนแล้วก็บวช แต่ด้วย ในเวลาของคนจีนเนี่ยเขาจะมองว่าการบวชเนี่ย เป็นสิ่งที่ เอ่อต้องบวชในช่วงพิธีกรรมตอนท่านก่อนไว้ในโรงแต่บางทีเนี่ยเราก็เลยมองว่าจุดนี้เนี่ย เอ่อคนจีนเขาถือธรรมเนียมว่าลูกชายคนโตต้องถือกระถาง ผมก็เลยมองว่าพิธีกรรมมันมีข้อแม้แล้วมันก็เป็นสิ่งที่ความรู้สึกคนอื่นไม่ดี ผมก็เลยจากวันวันนั้นก็เลยล่วงเลยมาประมาณเก้าวัน ซึ่งผมก็มีคุยกับหมอทางร้านว่า เอ่อ พ่อผมถ้าเกิดตรงนี้งานพิธีเสร็จเนี่ย ผมจะเอ่อปลงผม หมอว่าไง หมอในร้านทุกคนบอกว่ายินดี ผมบอกว่าเดี๋ยวผมจะให้ค่าตัดเขาบอกมันไม่ต้องให้ค่าตัด มันอยู่ที่ใจ ซึ่งผมต้องขอบคุณในคณะของหมอผมมากๆ เพราะว่า เอ่อความรู้สึกตรงนี้เนี่ยมันเป็นความรู้สึกล้วนๆไม่ได้เกิดจากการบังคับ เพราะนั้นหมอคนแรกของผมก็คืออาจารย์ลุงซึ่งแกปลงผม skinhead แล้วก็โกนคิ้วด้วยซึ่งผมรู้สึกว่าปิติแม้แต่ตัวเขาเนี่ยเขาตัดก่อนผมอีก ผมต้องทำเป็นตัวอย่างให้กับทางหมอผมทุกคนซึ่งเราก็ตัดเมื่อวันศุกร์แล้วหมอทุกคนก็พร้อมใจตัดกันหมอผู้ชายทั้งร้านตัดกันหมดซึ่งเราก็มองว่าสิ่งตรงนี้เป็นความรู้สึกและก็ทำออกมาให้เห็นแต่ไม่ได้เป็นความนึกคิดของเราเพราะนั้นเราเลยมองว่าการที่เราตั้งมั่นสัจจวาจาของตัวเองมันก็ทำให้สิ่ง รอบข้างเนี่ยมีความรู้สึกที่ดีไปกับเราด้วยคนอาจจะเห็นผมแปลกที่วันนี้เรามาวังสลาลมทุกคนเคยเห็นหนวดเขาผมรุงรังแต่วันนี้กลับมาเรียบง่ายเฉยโดยที่ผมไม่รู้สึกเคอะเขินกับสิ่งที่ผมเป็นอยู่เพราะว่าตัวเรามองไม่เห็นหน้าเราจิตใจเท่านั้นของเราที่จะเห็นตัวเองยากนักที่จิตใจของเราที่เราจะมองเห็นเพราะนั้นเราต้องหาสติแล้วหาความรู้สึก ค่อยๆปรับไปมันจะเกิดปัญญาจากภายในขอบคุณครับ